รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ชื่อเสียงนำฝีเท้า นักวิเคราะห์ชี้เนย์มาร์มีมูลค่านอกสนามมากกว่าในสนาม เนย์มาร์อาจจะได้ทุบสถิตินักเตะค่าตัวแพงที่สุดในโลกของตัวเองอีกครั้ง หลังจากตกเป็นข่าวว่าทีมเงินถุงเงินทั้งอย่างบาร์เซโลนาพร้อมทุ่มซื้อดาวดังรายนี้มาร่วมทีมเป็นครั้งที่2 โดยมีเรอัล มาดริดเป็นคู่แข่งสำคัญ ขณะที่บริษัทด้านกีฬาประเมินว่าเนย์มาร์มีมูลค่ามหาศาลเกือบถึง 240 ล้านปอนด์ มีข่าวลือว่าบาร์เซโลนาและมาดริดพร้อมเสนอค่าตัวให้เปแอสเชด้วยวงเงินสูงถึง 265 ล้านปอนด์ มากกว่าค่าตัวที่เป็นสถิติโลกเดิมของเขา ที่ย้ายจากบาร์เซโลนาไปเปแอสเช 198 ล้านปอนด์ในปี 2017 จากการประเมินของบริษัทกีฬาเรมิกชี้ว่าเนย์มาร์มีค่าตัวในสนามแค่ 73 ล้านปอนด์ แต่มีค่าตัวนอกสนามถึง 163 ล้านปอนด์ รวมกันแล้วเกือบ 240 ล้านปอนด์ ซึ่งสาเหตุที่ดาวเตะชาวบราซิลมีมูลค่าในสนามต่ำกว่านอกสนาม เพราะอายุของเขาที่มากขึ้นเข้าสู่วัย 27 ปี และเจ้าตัวยังมีอาการบาดเจ็บรบกวน ส่วนเหตุผลที่เขามีมูลค่าการตลาดสูงลิบเป็นเพราะซูเปอร์สตาร์แข้งทองรายนี้ เป็นสตาร์ดังที่ได้รับความนิยมอย่างมากในโซเชียลมีเดีย เขามียอดผู้ติดตามใน IG 121 ล้าน ใน Twitter 43.6 ล้าน และใน Facebook 60 ล้าน ผู้วิเคราะห์ยังชี้ว่า ถ้าหากเรอัล มาดริดตัดสินใจทุ่มซื้อเนย์มาร์จะเป็นประโยชน์กับทีมมากที่สุด ทุกวันนี้ทุกคนเริ่มพูดถึงเปแอสเชเพราะเนย์มาร์พวกเขาได้แฟนบอลติดตามมากขึ้น รวมไปถึงแฟนบอลจากอเมริกาใต้ ส่วนเรอัล มาดริดก็มีนักเตะจากอเมริกาใต้หลายคน แต่แฟนของเนย์มาร์จากทั่วทุกมุมโลกจะช่วยขยายฐานแฟนบอลมาดริดและยังช่วยเพิ่มรายได้จากสปอนเซอร์ นอกจากนี้การมีนักเตะที่แพงที่สุดในโลกในทีม ยังช่วยยกระดับแบรนด์ของเรอัล มาดริดด้วย สื่อชื่อดังยืนยัน มัทไธส์ เดอ ลิกต์กองหลังอาแจ็กซ์ อัมสเตอร์ดัม ตัดสินใจย้ายไปค้าแข้งกับยูเวนตุสแล้ว หลังจากตกเป็นข่าวลือกับหลายสโมสรมาอย่างยาวนาน สกายอิตาเลียนรายงานข่าวว่า แข้งวัย 19 ปีได้ตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของตัวเองเป็นที่เรียบร้อย หลังจากที่เป็นข่าวกับทั้งแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด บาร์เซโลนาและปารีสแซงต์แชร์กแมง แต่สุดท้ายก็เลือกที่จะไปเล่นกับทีมมาลายแห่งตูริน โดยเข้าใจว่าค่าตัวน่าจะอยู่ที่ 62 ล้านปอนด์ ขณะที่ข้อตกลงส่วนตัวนั้นยังไม่สรุปกันในตอนนี้ ถ้าการย้ายทีมครั้งนี้เสร็จสมบูรณ์ ก็จะเท่ากับว่าเดอลิกคือนักเตะใหม่รายแรก ที่กุนซือเมาริซิโอซารีเซ็นสัญญาเข้ามาค้าแข้งกับยูเวนตุส หลังจากที่เขาเพิ่งอำลาเชลซีเข้ามาคุมทีมเมื่อเร็วๆนี้ สำหรับเดอลิกเพิ่งจะทำผลงานน่าประทับใจกับอาแจ็กเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา โดยช่วยพาทีมผ่านเข้าถึงรอบตัดเชือกแชมเปี้ยนลีก จนทำให้ตกเป็นเป้าสนใจไปทั่วยุโรป เกร็ดน่ารู้ เมื่อปลายปี 2018 ที่ผ่านมา เดอลิกต์เป็นผู้เล่นตำแหน่งกองหลังคนแรกที่คว้ารางวัลโกลเด้นบอย ซึ่งเป็นรางวัลสำหรับผู้เล่นอายุน้อยที่โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่น โดยมีจุดเริ่มต้นมาจากหนังสือพิมพ์กีฬาของอิตาลี อย่างตุตโตสปอร์ตเมื่อปี 2003